คำพูดเป็นศิลปะใช่ไหมคะ ไม่ใช่การเสแสร้งใช่ไหมคะ นี่จาก YouTube ค่ะ
ถ้าใจก็คือเสแสร้งอยู่ที่ใจ ถ้าศิลปะนั้นมาจากใจที่เสแสร้งมันก็จะพูดเพื่อเอาประโยชน์ แต่ถ้าเรามีใจที่บริสุทธิ์การพูดจะเป็นไปเพื่อเปิดเผยความสุจริตใจของเรานี้ก็เป็นฮิริและโอตปะของเราที่ละอายและเกรงกลัวที่จะใช้คำพูดของเราไปเชือดเฉือนใคร มันก็กลายเป็นความสุจริต แต่เราพูดหวานเพื่อหวานล้อมให้เขาเป็นไปอย่างที่เราอยากให้เป็นอย่างนี้มันก็เสแสร้งอ่ะจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเราพูดทุกอย่างอย่างมีความสุจริตใจ
ค่ะ
ความสุจริตใจของเราเนี่ยแหละไม่ว่าคนฟังจะจะเห็นว่าเราสุจริตหรือไม่ เราเชื่อว่าความสุจริตมันทำให้เราเนี่ยไม่ทุกข์แล้วเราจะรอคอยการเปลี่ยนแปลงของคนที่เราสื่อสารได้อย่างไม่รู้สึกคาดหวัง จ้ะ
และกุศโลบายหมายความว่ายังไงคะทางนี้
กุศโลบายก็ต้องใช้ปัญญา เช่นกับคนนี้ต้องพูดนำด้วยอย่างนี้ กับคนนี้
อ๋อ
อาจจะตั้งคำถามอย่างนี้ กับคนนี้อาจจะต้องชี้ชวนตั้งคำถามเองไม่ได้เพราะเธอคิดเองไม่เป็นเข้าไปจับมือแล้วก็เล่าคำคือกุศโลบายไม่ใช่การเสแสร้ง คือการใช้ปัญญาในการดีไซน์สิ่งที่ใจของเราสุจริตมีเจตนาที่ดีเนี่ยค่ะ หาวิธีการที่จะทำให้เขาเนี่ยเข้าถึงการเปลี่ยนแปลงได้ง่าย
ค่ะ
เพราะคนบางคนเนี่ยไม่สามารถเห็นวิธีการอย่างนี้ได้ ก็ต้องมีกัลยาณมิตรมีผู้รู้ที่จะเข้าไปไกด์ให้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะ